ถึง20ลูก เราไม่ได้ขิงกับคูณ20มานานละ หมุนไม่เกี่ยวนะคะ <laughs> เพราะเจจะเน้นตัวคูณนะ หมุนก็หมุนด้วยแต่ไม่เอาตันในอยู่
VDO นี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหลฮัลโหลอ่ะก็กราบสวัสดีกับทุกๆคนด้วยนะคะ ปั่นสล็อตทุกท่านและรวมไปถึง FC ของเกโซบางบ่อก็ไม่อยู่ในช่องของเกโซบางบ่อด้วยนะอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะใครสนใจเข้ากลุ่มก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์ <laughs> กับช่วงเวลา lucky lucky นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบเช้านะครับพี่คิงแจ้งมาแล้วเราจะมีอะไรมาดูกันบ้าง แป๊บหนึ่ง ชุบปั๊บปารับปั๊บปั๊บปู้ ปู้ น้องนุ่นแต่กี่เลน 3,600 อลังการนี่ไงแจ้งมาแล้ว 10 ถึง 11 โมงนะครับเป็น PG 4 เกมโจ๊กเกอร์ 4 เกม PP 4 เกมด้วยกัน แปะอยู่แล้วนะคะถ้ามาแบบนี้ก็แปะเพราะว่าเราถนัดแปะสุดเนาะ มาเราว่าแปะกันหน่อยกับทุน 1,000 นี่อยู่นะเดี๋ยวดูว่าจะได้กันหรือเปล่าไอ้นี่ก็จะเป็นกลุ่ม V2 นะคะเยอะแยะกายกองรอบเจก็แจ้งไปแต่การอลังการก็อวดกันไปเยอะแยะอ่ะสนใจเข้ากลุ่มก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะอยู่ย้ำมาลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ <laughs> โอเคจบการรีวิวกันเพียงเท่านี้ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะคะฝากอีกหนึ่งรอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเจโซบางบ่อด้วยนะยินนะโอเคถ้าพร้อมกันแล้ว understand กันแล้วก็ ไป กัน เลยกรู โอเคนะครับทุกคนก็มาอยู่กับหน้าเกมอาแปะ caishen wins กันนะพาทุนกันมา 1,000 นะครับสูตรของเราวันนี้ ซื้อเลยค่ะ ไม่รีไม่รอเริ่มกันที่ bet 10 บาทเหลากันแบบยาวๆ ดูว่าทุน 1,000 กับ bet 10 บาทของเราจะได้ประมาณไหน ตั้งใจมา bet 10เลยนะ กับซื้อฟรีรัวๆนะได้ยู ไปเลย14ของมันดีอ่ะของมันดีอ่ะ ล่างต่อค่ะทุกคน16ไปให้ถึง20ลูก เราไม่ได้ขิงกับคูณ20มานานละ หมุนไม่เกี่ยวนะคะ <laughs> เขาเตียจะเน้นตัวคูณนะ หมุนก็หมุนด้วย แต่ไม่เอาตันในอยู่ ใจกูถึงแค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ ไปได้อยู่ลูก โอ้ย นิดเดียว ไปต่อ ไปต่อ ต้องมาแล้วไหม14ต้องมาแล้วไหม ต้องมาแล้วไหม16สวยๆไปลูก ไอ้ โอ้ยัดเปียเชี่ยวไปเชี่ยวมา มึง มันตอดมันตอด <laughs> โอเค หนีกันต่อค่ะ16คูณ20ซื้อเข้าที่500นะครับทุกคนทุนของเรา500นะ เราต้องเอาทุนของเราคืนมาก่อน โอ้ยดอก10ดอกเค หายไปไหนทำไมไม่ตก ไปลูก อีกนิดนึง โอ้อ้าวเย็ดเปียดเงียบเลย <coughs> เคต่อค่ะสวย ไม่มีเชื่อมต่อละ โอเค you know หมุนไปครึ่งหนึ่งนะคะได้ทุนกลับมา500เหลืออีก8หมุนค่ะที่รัก ไปกันต่อ ล่อกันเถอะ10ดอกนี้มาดอกนี้ยังไงลูก แม่นิดเดียวนะ1130นะคะกำไรมาแล้ว630มา ของเขามันดีอ่ะกับลัคกี้รอบเช้า ปิ่นไหมละมึง ไปกันต่ออีกที วันนี้เหล่าแปะกันยาวๆนะคะแปะมารอบไหนก็เหล่ารอบนั้นเนี่ยอ๋อเอาดี ไปลูก ได้อยู่ อีกนิดนึงวู้ อีกนิดนึง โอ้ยมัน นี่ คุ้มค่ะ ตอนนี้ยอดแตกรวมอยู่ที่ 2,340 มึงมันตาร์จริงๆนะ มันตาร์จจริงๆ You will notได้อยู่เคต่อลูก ปึ๊ด โอ้ย scatter ไปยาวๆได้เคสวยค่ะ ยังไงลูกหัวสิงโตโอ้ยวิบมับดอกนี้กรู มันตอดไหลๆไปอาทิตย์ตุ้มตามหลอมๆกันที่รัก แล้วเลขอย่างสวยอ่ะ ดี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 ฮูฮูฮู ไม้เดียวคือบันเทิงเลยนะ ไม้เดียวคือบันเทิงจริงๆอ่ะ บันเทิงจริงๆบันเทิงจริงๆ ยังไงลูกต่อไหม อีก2หมุนคอนห้อยทิศ โอ้ยประทัดดอกนี้480ต่อไหม ได้อยู่อีกนิดนึงลูกไอทิศไอทิศ วิบวับค่ะ มันหมดแค่นั้นนะ มันหมดแค่นั้นนะ ยาวๆไปลูก นี่คือไม้เดียวรู้เรื่องเลยนะ อ๋อไม้เดียวรู้เรื่องเลยนะ ไม้เดียวรู้เรื่องค่ะ 5,200ไม่คิดมากเลยอยู่ ก็ได้อยู่อ่ะ เอาดี เอาดี <laughs> โอเคไม่ต่อดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปชมกันคลิปต่อไปในรอบเที่ยงๆนะคะว่าจะมา เล่ากันต่อกับอาแปะไหมดูว่าอาแปะจะแจ้งเข้าไหมนะรอบเช้ามากันแล้วเดี๋ยวขอปั่นกันแบบเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ใครชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเจโซบางบ่อด้วยนะยุนนะแล้วมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคน ออโต้ไปลึกโอ้ยปลาจ้องมอง ไม่จบกับมึง <laughs> ไปแล้วนะยู